สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TH Music Review รวบรวมรีวิวและความคิดเห็นนานาชาติที่มีต่อเพลงไทย สำหรับวันนี้เรามีคอมเมนต์นานาชาติหลังจากที่ได้ฟังเพลงโต๊ะริมของ nonttanont มาฝากกันนะครับ เราไปเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลย เป็นคอมเมนต์จากจีนนะครับ บอกว่าเพลงนี้ดีมาก ถึงจะไม่เข้าใจเนื้อเพลงภาษาไทย แต่ดูจาก เอ็ม วี น่าจะเกี่ยวกับผู้หญิงที่แอบชอบผู้ชายในช่วงวัยเรียน แล้วก็ได้เจอกันอีกทีตอนเรียนจบไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นเพลงที่เพราะอะไรแบบนี้ ฉันหลงรักน้องคนนี้เลย ต่อไปเป็นความเห็นจากเปรูนะครับ บอกไว้ว่า เอ็ม วี สวย เมโลดี้และเสียงของนนท์ก็งดงาม เรื่องราวน่ารัก เป็นกำลังใจให้จากเปรู ไปที่ความคิดเห็นถัดมานะครับ บอกว่า เพราะว่าnonttanontได้ cover เพลงนี้ ฉันก็เลยได้เข้ามาฟังต้นฉบับ แล้วก็พบว่ามันโคตรจะดี แต่ว่าnonttanontก็ดีเหมือนกันนะ หลงรักเสียงของนักร้องคนนี้ เพลงนี้ดังมากแน่ๆ เพราะเห็นอยู่ในอันดับที่ แปดสิบสาม ของเพลงที่กำลังฮิตบน YouTube ทั้งๆที่ปล่อยออกมาแล้ว สอง เดือน ฉันไม่ค่อยได้เห็นเพลงไทยทำได้แบบนี้เยอะเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมามาจากแคนาดานะครับ รักเพลงนี้เหมือนกับที่รักเพลงอื่นๆของ nonttanont เป็น เอ็ม วี ที่น่าสนใจมาก สื่อถึงความรู้สึกของอดีตคนรักที่มีต่อกัน และฉันก็ชอบโทนสีด้วย ทีมงานทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก เป็นกำลังใจให้ รักพวกคุณ ต่อไปนะครับ บ้าไปแล้ว ติดเพลงนี้ รักเสียงของพี่นนท์มาก ทั้งเพลงแล้วก็สไตล์ของเขาทำให้ฉันตกหลุมรัก ชอบเนื้อเพลงและทำนอง โบกี้ไลออนเป็นคนแต่งเหรอ โอ้ my god ฉันก็ชอบโบกี้ไลออนด้วยเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกไว้ว่าเสียงเขามันวิเศษ ทำให้รู้สึกมีความสุขแล้วก็ผ่อนคลาย คอมเมนต์ถัดไปจากเกาหลีนะครับ เป็นเพลงที่นุ่มนวลและน่ารัก ดีมาก ต่อกันเลยนะครับ ฉันรักเสียงนนท์มาก มันรู้สึกสบายและเยียวยาจิตใจให้กับใครหลายๆคน คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ทุกอย่างทำได้น่าประทับใจ และเสียงของนนท์ก็เพราะมากเช่นกัน ชอบมาก คอมเมนต์ถัดมา ฉันชอบที่นายเอาเพลงนี้ไป cover ก็เลยตามมาดูเวอร์ชั่นต้นฉบับ คอมเมนต์ถัดไปจากฟิลิปปินส์นะครับ ขอบคุณ ตอนนี้ทั้งบ้านเปิดแต่เพลงนี้ รักนะ จากฟิลิปปินส์ ต่อกันเลยครับ เพลงแบบนี้ทำให้ฉันนึกถึงช่วงที่ติดละครไทย คอมเมนต์ต่อไปจากเกาหลีนะครับ มันดีที่ได้เห็นคุณถอดแว่นใน MV และได้ฟังเพลงเพราะๆ ขอบคุณ คอมเมนต์ถัดไป นนท์ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ฉันรักเสียงหวานๆและมีชีวิตชีวาของเขาจริงๆ ทุกเพลงที่เขาร้องทำให้ฉันรู้สึกแทบจะละลายเชียวละ คอมเมนต์ถัดไปจากจีนครับ พี่นนท์ดูอ่อนโยน ฉันรู้สึกดีที่ได้ฟังเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เพลงนี้ทำให้รู้สึกสบาย ยิ่งฟังซ้ำๆก็ยิ่งชอบมากขึ้นมากขึ้น คอมเมนต์ต่อไป MV น่ารักมาก มันเข้ากับเพลงได้อย่างดี คอมเมนต์ต่อมามาจากอินโดนีเซียนะครับ บอกว่า เจอเพลงนี้โดยบังเอิญ แล้วมันก็ดี MV ก็ตลก สวัสดีจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมาครับ เสียงเพราะมาก ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากญี่ปุ่นนะครับ บอกว่า ความสามารถในการร้องขั้นสุด MV น่ารักเกิน ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ฉันชอบเสียงร้องของเขา มันช่างมหัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อมาจากจีนนะครับ ฉันรักเขา คอมเมนต์ถัดไปจากอินเดีย ฮัลโหล ส่งความรักและกำลังใจมาให้จากอินเดีย เพลงนี้ทำให้ใจฉันละลาย นางเอกก็น่ารัก และพระเอกก็หล่อเหลือเกิน ถ้าฉันเป็นนางเอกนะ ก็คงจะเขินเป็นบ้าเลย ความคิดเห็นถัดไปกันเลยครับ ขอบคุณมากสำหรับซับไตเติล ว่าแต่ใครก็ได้แปลข้อความในจดหมายให้ที ความเห็นถัดมา ตามมาหลังจากที่ได้ฟังเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของวิน เมทาวิน และตอนนี้ฉันก็ฟังวนแต่เพลงนี้ เพลงดีมาก คอมเมนต์ถัดไปจากจีนนะครับ ฉันเป็นคนจีนที่ไม่รู้ภาษาไทย ข้อความในกระดาษที่อยู่ในตอนจบของ MV เขียนว่าอะไรนะ ถึงทำให้นางเอกดีใจขนาดนั้น ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ตามมาจาก ไอ จี Story รักเพลงนี้ ความเห็นถัดมามาจากเวียดนามครับ บอกไว้ว่า ฉันชอบเพลงนี้ ทั้งๆที่ไม่เข้าใจเนื้อเพลง เจอเพลงนี้จาก TikTok คนจีน จากเวียดนาม ความเห็นต่อมาครับ ฉันชอบเพลงนี้ คอมเมนต์ถัดมาจากเกาหลี บอกไว้ว่า เพลงนี้ perfect เอาไว้ใช้สารภาพรักได้เลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ช่างเป็นเพลงที่รู้สึกดีอะไรแบบนี้ แถมเสียงของนนท์ก็ฟังสบาย และนั่นก็เป็นความเห็นที่เรารวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ